สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเล็กมือระเบิดเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม NOM CAT ครับ อ่า มาดูกันครับ เป็นเกมแบบไหน สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อุ้ย เพลงสวย อ๋อ รู้สึกว่า <laughs> จะห้ามให้แมวโดนครับ โอ้ย โดนจับได้ โอเค โอเค เอาใหม่ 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 จู้ จู้ จ้า จู้ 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 โอ้โห โอ้โห มันไวมาก ไวมาก เส เส เค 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 ไวไปแล้ว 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 โอ้ยมันดักทางแล้วถูกอ่ะ ตุบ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 โอ้โห เฮ้ย ไม่เชื่อหรอกต้องใจเย็นๆใจเย็นๆมันกระโดดได้ มันกระโดดได้ โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้มันถึงขนาดโทรเรียก เอ้า ต้องทำให้มันโทรเรียกคิมิแคทมาให้ได้ ใช่ป่ะ ชิบชิบชิบ เมาเมาเมาไม่ดี ให้ตายเถอะ อย่าโกงเลยโห ใช้พลังขึ้นเต่าเลยเหรอ เดี๋ยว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  มึงโหดไปแล้ว โอ้ย โอ้มีหัวพอจอ เดี๋ยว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 เอาไว้เอาไว้เอาไว้สามสิบเซนแล้วสามสิบวิแล้วเออ วาย ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่อีกสักตายสักตายสักตาย เมาต้องดีนะดูครับ เนี่ยหลุดจอไม่ได้เลย อีกสักทีอีกสักที เออมันก็เพลินๆดีนะไอ้เกมนี้ ไม่ต้องใช้สมองเลย เอา นี่ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เมาส์ไม่ดี อ่านทางมันให้ออกครับอ่านทางมันให้ออกมันจะไปทางไหน มันก็พยายามอ่านทางเรา โห รู้สึกว่ามันจะเร็วขึ้น อืม อืม เมื่อกี้ทำได้สาม สามสิบวิ สิบ แต่รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะครับเนี่ย มันเหมือนมันเรียนรู้เรานะครับเนี่ย ว่าการเคลื่อนสไตล์การเคลื่อนไหวของเราเป็นยังไง จะจะโอ้โห เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันกระโดด มุมนี้ปุ๊บปุ๊บมานี่เลย มันโกงไปอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวความเร็วความเร็วเพิ่มขึ้น เมาส์หลุดจอ สามสิบวินั่นคือสถิติสูงสุดของผมตอนนี้นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเวลามันกินเวลาตรงนี้ มึง <laughs> เนี่ยโอ้โห ใครเล่นได้เยอะนี่ถือว่าเทพสัสๆไม่ใช่เทพธรรมดาเทพสัสๆเทพแมวแมวก็ได้ เอา โอเคครับก็ สนุกเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกสักตาเอา <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับแหม เมาส์ไม่ค่อยดี ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์เกมไว้ให้ ใต้คลิปเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบครับสวัสดีครับ